เริ่มแล้วนะครับทุกคนสำหรับงานแถลงข่าว 90 ปีจากวิทยาลัยครูสู่ราชภัฏคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในวันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยครับ เริ่มแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะมีบูธหลายบูธเลยครับ อย่างเช่นบูธเกี่ยวกับประวัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ ตั้งแต่ที่เป็นโรงเรียนฝึกหัดครูจนมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นบูธเกี่ยวกับงานวิ่งนะครับที่จะจัดขึ้นในวัน 30 มิถุนายนนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันได้นะครับ ต่อมาเป็นบูธดาหลานะครับ แหล่งเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นการวิจัยเกี่ยวกับดอกดาหลา ซึ่งเป็นพันไม้ท้องถิ่นของจังหวัดยะลานำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นั่นเอง และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากหลักสูตรหมวดวิชาศึกษาทั่วไปจากบูธวิชาการครับ แล้วก็มีแฟชั่นโชว์นะครับจากน้องๆนักศึกษา ขอบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยสีสันสวยงามน่าสวมใส่มากๆเลยครับ ขอเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับ รวมถึงประชาชนทั่วไปมาร่วมงาน 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จากวิทยาลัยครูสู่ราชภัฏคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ขอบอกว่าภายในงานคับคั่งไปด้วยกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับ และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คลังปัญญาแห่งชายแดนใต้